เมื่อเช้า นกตัวใหญ่ นกปรอดเจ้าถิ่นเดิม มันเข้ามาในรังนกจิ๋ว บุกรุก เข้ามาในรัง ประมาณแปดโมงครึ่ง บุกเข้าไปเลย เสร็จแล้ว นกจิ๋วก็มา มันตีนกจิ๋ว มันมาสองตัว นกจิ๋ว นกใหญ่ก็มาสองตัว มันตีนกจิ๋ว เราก็มาไล่นกใหญ่ เสร็จแล้ว ไล่นกใหญ่ไป นี่ตอนนี้บ่ายโมงจะจะบ่ายสาม ไม่ใช่บ่ายโมง จะบ่ายสามแล้ว นกจิ๋วยังไม่กล้ากลับรังเลย เสร็จแล้วเมื่อกี้เรามายืนดูรังมัน ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับรังสักที มันบินมาสองตัวมาโฉบหัวเราเลย บังอาจมาก อุตส่าห์เฝ้ารังให้ บังอาจจริงๆ นี่นะรังมันนะ ข้างนอกดูยุ่งเหยิงนะ แต่ข้างในนะ เนียนกริบเรียบกริบเลยนะ ซูมไม่ได้มองไม่เห็นเนาะ ข้างในนะตกแต่งสวยงาม เรียบกริบ และนี่ทางเข้าบ้านนะคะ ประตูนะคะ นี่เป็นเป็นทางยื่นออกมาเหมือนงวงช้างนะคะ นี่ต้องสังเกตนะ มันเป็นยื่นออกมานะ นี่ วันนั้นที่บอกว่าเสร็จสมบูรณ์นี่เสร็จภายนอกนะคะ แต่อีกสองวันน่ะ สองตัวเนี่ย ไอ้นกจิ๋วสองตัวเนี่ย มันมาตกแต่งรัง ตกแต่ง ตกแต่งภายในค่ะ แล้วก็ตกแต่งประตูบ้านนี่ นี่เข้าใจว่า น่าจะมีไข่มีลูกมันอยู่ข้างใน กลางคืนมันก็มานอนด้วยนะ สองตัวพ่อแม่เนี่ย แต่ตอนนี้มันไม่กล้ามา เพราะไอ้นกใหญ่อะ มันมา หน่อย เราอุตส่าห์เฝ้า เฝ้าบ้านให้มัน มันมาโฉบหัวเรา